สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE และพบกับผมโอมครับมาทุกคนถึงเวลาแล้วที่ผมจะวิเคราะห์นะครับ ไม่ใช่วิเคราะห์สิต้องบอกว่าจะเล่าถึงว่าคู่น่าดูนะครับในวันลุมพินีที่จะต่อยกันในวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมนะฮะส่งท้ายเดือนพฤษภากันนะกับวันลุมพินี 110 นะครับบอกเลยว่าคู่เอกนำรายการเป็นวรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับ versus กับอียาสมูซาเอฟนะครับ detail อะไรยังไงเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มาคุยกันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับมีระบบ membership แล้วก็มีระบบ Super Thanks ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่กด Super Thanks ให้ตลอดนะฮะเอางี้ดีกว่าเรามาคุยกันแบบสนุกสนานนะครับผมก็พูดกันตามตรงว่ามีหลายคู่น่าดูสุดๆนะครับโดยเฉพาะคู่ของสมิงดำลูกสวนนะครับ NS ลูกสวนนะฮะ versus กับอาเมียนาซิลีนะครับบอกเลยว่าคู่นี้อาจจะมีไม่ครบยกเกิดขึ้นนะฮะเพราะด้วยอาวุธหนักรุนแรงของสมิงดำนะฮะเป็นมวยค้ำซ้ายต่อยขวาได้แรงนะครับแล้วก็อาเมียเนี่ยเป็นนักมวยต่างชาตินะฮะที่ฟันศอกได้แบบน่ากลัวนะครับผมบอกเลยว่าสมิงดำไฟนี้มากาดตกกาดหลวมไม่ค่อยได้นะหน้าลงหน้าลอยนี่โดนศอกกลับมาหัวที่หัวตำเอาง่ายๆเลยนะครับบังเสกสรรโดนมาหัวปูดเป็นลูกมะนาวมาแล้วนะครับเพราะงั้นสมิงดำฮะห้ามกาดตกนะแล้วก็ไฟนี้ ได้อัปเดตคุยกับอับบาสด้วยนะครับอับบาสบอกว่าไม่ได้ไปอยู่ติดข้างขอบสนาม ข้างๆกับสมิงดำนะครับเพราะว่าอับบาสมีสัมมนาที่บราซิลนะครับเพราะงั้นก็ไฟนี้เราก็จะดูว่าสมิงดำเนี่ยจะแก้เกมบนเวทีเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เจอมวยที่ศอกได้ดีอย่างอาเมียเนี่ยสมิงดำจะไปรอดไหมซึ่งโดยปกติแล้วสภาพร่างกายสมิงดำเนี่ยค่อนข้างดีเป็นมวยที่ลำหักลำโค่นดีเตะหนักรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องตามมาก็คือสมิงดำครับต้องไล่ต้อนไล่บี้อาเมียไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าอาเมียเนี่ยโดนบทเดินขยี้มากเข้ามาเข้าเนี่ยใจไม่ค่อยสู้นะฮะถอดใจไปเองประมาณนั้นนะฮะแต่เขาก็จะมีลูกตอบโต้เนี่ยมาได้เรื่อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอา อาเมียให้หมดก๊อกผานปอดเอาให้ยับนะครับผมเชื่อว่าสู้ได้แน่นอนนะครับผมตอนไฟนี้นะแล้วก็คู่ต่อไปครับที่บอกเลยว่าเฮ้ยกลับมาชกแล้วนะครับเป็นนักมวยที่ต่อยได้ตึงตาตึงจิตตึงใจผมนะครับอย่างโตโยต้าอีเกิลมวยไทยครับผมต้าเนี่ยเป็นนักมวยที่สู้ได้ดีแล้วก็เป็นนักมวยที่ออกอาวุธได้หนักแล้วก็คมด้วยนะฮะก็หวังว่าไฟนี้จะสนุกเหมือนไฟที่แล้วนะครับอ่ะใครที่ยังติดใจโตโยต้าจากไฟที่แล้วอยู่บอกเลยว่าไฟนี้มารอลุ้นกันนะครับว่าจะเดือดแค่ไหนคมอาวุธ FA Group ครับ versus กับโซนเซน ถูกต้องไหมว่า FA Group ถูกนะฮะอ่ะต่อยกับโซนเซนบอกเลยว่าคู่นี้ก็น่าจับตาดูไม่แพ้กับคู่สมิงดำเหมือนกันนะฮะเพราะว่าคมอาวุธเนี่ยก็เป็นนักมวยที่ต่อยสไตล์ฝีมือได้ดีเลยแล้วก็เป็นมวยแบบหนาล่ำบึกนะฮะประมาณนั้นเจอกับฝรั่งโซนเซนนะฮะก็สนุกแน่นอนนะคู่นี้ถูกคู่นะ ซูเปอร์ซับบางแสนไฟท์คลับครับนี่สุดหล่อนะครับมารอบนี้เจอกับโมฮัมเหม็ด ตาวฟิกนะฮะไม่รู้เป็นยังไงนะฮะรอดูกันบอกเลยว่าค่ายบางแสนไฟท์คลับช่วงนี้ฮอตฮิตสุดๆนะฮะ สัปดาห์ที่แล้วมีใครนะชาไทยนะเพิ่งแพ้ไปนะรอดู super sub ละกันนะฮะอ่ะแล้วก็อีกคู่หนึ่งฮะเป็นคู่เอกวรพลลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับ versus กับอียาสมูซาเอฟก็เรียกได้ว่าน่าดูเหมือนกันนะครับก็อะไรยังไงผมไม่รู้ไปดูกันเอาเองนะฮะก็ไม่ได้มาแบบบอกว่าใครชนะหรือแพ้นะครับแต่เท่าที่วิเคราะห์หลักๆเนี่ยมองไปที่ทางฝั่งสมิงดำนะฮะมีโอกาสเอาชนะอาเมียร์นาซิรีได้ถ้าการ์ดแกไม่ตกนะครับแล้วก็จังหวะไม่พลาดนะเพราะว่ามีศอกกับหลังของอาเมียเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเลยก็วัดกันที่ตัวสมิงดำเลยครับว่าถ้าผานปอดอาเมียเอาจนหมดกิ๊กได้นะ ชนะแน่นอนนะฮะเน้นพูดคุยสั้นๆสนุกๆละกันนะครับก็ทุกคนครับชอบคู่ไหนจริงๆก็มีอีกหลายๆคู่ที่น่าสนใจแต่ผมยกมาเป็นคู่หลักๆที่เท่าที่ผมอยากจะดูนะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการดูมวยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนดูมวยแบบมีความสุขนะฮะขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายด้วยฮะช่วงนี้ฝนตกด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ